น้องมาน้องเฟื์นสองคอนน้องเฟือนน้ำหนาโอ้ขรา,าซามาเห็นนี่เนาะตายละนั่งอยู่นี่เลยมาค่ะมาทางนี้มาทางนี้ก่อนเนาะเราจะไปทางหลังตัวนี้ก็จะเป็นขายหม,มักไม้ขายขนมอย่างต่างๆได้หนิคุคนขายเครื่องแห้ง ขายมากไม่หลายๆเลยอันนั้นก็จะเป็นขายของกินขนมเป็ดน,น้ำอย่างต่างๆองโซนนะนมีบอลแห้นางกินพร้อมขายของกินซุปอย่างก็มีอเอาจะไปบอลขายอาหารเนาะปลาหมึกแห้งทุกคนปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งเดี๋ยว มาหลอกขายซีมเลยถ้าเบงตลาดนี้ยังไงอู้หูซีมงูซีมงวอู้ใครหำงัวม,ม,มันใครหำงัวะทุกคนงวะนะเอันนี่นำ้ำอันนี้ได้ไม่ไมวันนี้สมอนอันน้นองงัว่ะเป็นเป็นมักกะสา ะหัวเผาเนาะกระคาลายช่วงนี้เ่ได้เปิดห้างกันเลยเ่ได้สั่งซีนโดนล้วแบซีนละลายเลยเนาะจะมนูอย่างเนาะไปเห็ดไปจัดสรรงวมันไผรต้องสกินแอนกินบ่ <c oughs> เอาสิเป็นอย่างเชฟเลยไปต้มแซ่บไปปิ้งก็ได้ <c oughs> คนทำเงืวอนอันนี้เป็นตุ้มสุดหนึ่งมีเซนอันสำเนงบน่งแมนอันนึงแล้วอันนั้นสองลองเอาเนียนคิดเทเมนูเนาะต้มแซบแบบตัวเทพอีย่างเดี๋ยวอาารยลไปคิดกันกอนอันนี้เป็นนมยังไม่ได้เปิดห้างแค่เนาะ เรากลับไปไปซืิ่ให้ลูกค้าเนาะพัฒนาพัฒนาพันาเดือนจะเป็นไงเข้ามาอันนี้มันเครื่องปบสิบ่ะโอ้ตัดให้เรียบร้อยเลยเนาะ่ปุ๊บผักแน่เลยแซ่บแทเลยหรือเี่ก็จะเป็นลูกข้างไปต้นฝืนเนาะคุ้ยไขยูน้ำไว้ช่วงนี้ เลยบรจจ่บเมนูนี่ต้องมีลหลายคนกินน้ำกันยเตี๋ยงเพิ่นก่อนซีน,นัวซีนอย่างใสออนซีนหลายอันนี้เมนอันนี้เมนนมหมูทุกคนนมหมูนะเราจะเห็นเมนอย่างน่นองอะไรนี่เห็ดได้เมนูนหนึ่งแล้วเนาะใส่อ่อนคนอ่ะเห็นข้างในเต๋่ต้มขอบุ้นนี่ขอบไปอันนี้มันใส่ที่บอกก็จะไปปิป้งแทนว่ะ เขาต้องได้ร่างได้เลยก่อนหมดเดยนเละเห็นเห็นกับเต้ยหัวชิงไก่เหนนะขายเต้ยไหนนี่0เอาให้ได้ดูรู้หนึ่งต้มแล้ววะนี่โอ้ลวกว่ามันทิ่แต้า้อ่ไปร่างเนาะได้ตึมร่างเกลือเกลือกับน้ำส้มเนาะอ๋อเดี๋ยวอาเงินใจเลย สามสิ 30, บชิ้นูชิหมูกะลาะยละเลยเนาะก็ชิ้หมูเลยเนะีชิหมูไปไหรู้าเดี๋ยวนี้อันนี้เด้เือกัดะเอาได้โลนึงเออเออตก็ได้เอาให้ได้นนะนนเดี๋ไวกินเนาะนี้ด ดูนี้อย่างตีนจอกคุณนนากากหมูอย่างครบสุดนะทุกคนนะเข็นนี้ก็จะเป็นขายชิ้นหมูมูล,ล้วนเลยนะทุกคนชิ้นหมูสามสั้นใส่ตันใส่ตันกับบอกลา,ายเนาะใส่ตันใหม,ม,ม,ม่มเลยมีชิ้นแห่งใส่อัว่เสอือกครบสุดมาเนาะ,ะทุกคน มาเคตนี้ก็จะเป็นขายพักเนาะทุกคนว่นน้มารอตลาดนี้ดนนะขายพักขายปา่ามาเบ่งเขตนี้กันเด้อเดี <c oughs> ๋ยวรอบ,บึงกอนนุ๊กมีเส้นเขาซอยน้มีเส้สนเขาซอยอยู่นี่เิ็ใหม่ๆสุดๆเลย อันนี้เห็ดแล้วเรยบร้อยหมดและะ้วอ่ะน่หนาโคบสุดอันนี้บักตัวนี้มันบักทัวนาวเนาะอันนี้ละแมนนานข่าล้งฟืน้นบตัวโตคนขายต้อนี่ตลอดทุกคนต,ต,ตัวแกแล้วกับนี้ ขายจังแดนนี่ขีดลวแสนตัวแกแล้วเนี่ยวนี่ขีดละเสนแล้วนี่รูนึงหกแสนแปดทุกคนแสนโลเป็นก้อนนี่ทุกคนจะได้อย่างไปกินอีกขายเ็ดขายไก,ก,ก่ทั้งเ็ดไก่ก็หลายๆเลยราดไกล่ละ บ้างได้ค่ะเป็นได้ไม่ได้มารอตลาดเดี๋ยวนี้อ่าเรอไปก่อนเนาะแต่หาอเก็ี๊าวกไปโอ้ปลาส้มปลาส้มทุกคนเห็นไหมนี่ปลาส้มเสืออัวปลาแห้งอย่างกบแห้งมีหมดเนาะ ปลาปลานังของห้านคับประจำของดาน้อยเลยนะนี่ก็ปลาเพลิงปลาเพลิงเนาะหาตะเกิดบห่านปลาเพลิงกับมีตัวซาม,มิเนะ่เดี๋ยวนี้เนาะอ๋ออันนี้ก็ขายเครื่องทะเลเนาะทุกคนกุ้งปลาหมึกแบงนี้พบหมึกดาน้อยมาทางนี้อู้เน,นาะหน่อไม้ยังมีด้ดอ,อยามนี้

พวกผมประนด้๋ยเหงิกจะกินดิฟนะขา่เบจังไดเอาบิงดูจังหนวยหนึ่งลองไปกินบออ่ะจเงินเอาอันนึงงอู้ยามนี่มีผมกระเดาแล้วจอยับในร่วงอ้าวระเบิดนิวเคลียร์อมาออันนี้มันอย่างทั้งผึ่งทุกคนผึ่งเพชรบด โอ้ตะกระเต็นตุเอียนโอ้ตัวเครียดอ้เขียดห่วยวะนี่อ๋อเขียดห่วยอันนี้ปูห่วยเพื่อนปูหินปูหวยอย่างนี้เมื่อนี่กระตูกระหนูแล้วทุกคนปลามีถึงปลาดุกปลาดุกนาเนาะนี่นากรุบเลยเดี๋ยวนี้ นาคุบน้าป,ปา่ะออน้านาาจิ๊บปมเย็กไงสมกับไงเนาะยาม,มียามเห็ดบดได้ห,หน,นิเจ็บยังไปเฮ็ดยังกลินเฟิร์นเจ็ดยังกลินมะแรงต้นโต๊ะเหมืนนั่นเน,ะนาะคนยังบูมาขายเครื่องหลายเนาะคนหาทางนั่นก็จะเป็นอาหารทะเลเต็มยิดเลย มาเลาะบริทางนี้ชุบผักบ่อฝืนมาปากกดปหยังปลาซิวปลาซิวปากป่าปากกดปเนาะยังกินเฮาุผักแวนบ่กินําจ้นสมบ่าบ่มักบ่อันนี้มาเท่า นี่เด้ขุมก็เดานะก็ผมก็เดามัดหนึ่งพักแวีนมัดหนึ่งนะถ้าอันนี้กินดิบก็ได้ปะกินได้เลยแต่ไม่ใช่หืนๆบ่ไปกรับรับยังเอาตัวใดตัวตัวนี้ว่าเรือตัวเป็นนะแล้วนี้กินตัวใดเพิ่นตัวตัวดอกว่าตัวนี้ตัวใดอว่า ป่นกันบนมีเนาะกันตัวนี้เนาะอ่ะเอาสามอย่างนี่พี่ผักไปกลับ,นะบเนาะพอวพออจ้ะแล้วเนาะ,ะน,นี่ปลาคอมันอ้วนอีกสิบเอ็ดสิบปลาคอบ่ปลาคอปลาดุกเนาะงามมีกบยังมนะีอะโอ้ปลาเข่ง กบ,กบนากบพนมสะอาดเองนี่ก็เป็นปลาขาวเป็นเอียนนะโอ้เอียนคนพนมมาขายหลายขนาดเลยทุกคนขนาดเ,เครื่องทะเลไข่เบ็ดไข่อย่างเนาะไข่ห่านกับมีไข่ห่าน,นนี่ก็เป็นปลาคอปลาดุกคือกันเมื่อน้องทุกคน,นปล <laughs> าขาวปลาลดปลาลดปลาลาด เป็นพักเนาะนี่กับปลาเคืองปลาเคืองปลาจุปลาอย่างนี้หนิโจ๊กปลาพรอนบอกไปอย่างแดน้อยกับพวกมชื่อน้องปลาปลาปากวะปลาป่าเราประจุอย่างนี้โอเคก็มีปลาเน้อนานุ่งปลาธรรมชาติปลาน้ำโองเนาะทุกคนปลานิ้งหนองอย่างนี้ครบหมดเนาะคนยังบ่มมาขายหลายเถอะ ปลานื้นนอน,น,นองมี่ปลานทองนี่ปลากดกดปลาแค่ตายอย่างนี้นีน่ไข่มันนะไรไข่อันนั้นก็จะเป็นไข่พักไปเนาะอันนี้นนนก็ปลานิ้นหนองอันเดื่น ดอกปนิกระซังมันมีพบว่าสิ่งดอกงานเกี๊ยวมาบอลขายซินย้นค่ะเนี่ยยอดทุกคนชิ้นหมูชิ้งน,นงูออันนี้เป็นปลาปลาตองเป็นลาปบปลาตองเบิ่งอันนี้มันสิ้นชิ้นปลาชิ้นปลาตองหาลูกให้เดี๋ยวเดี๋ยวซูงเซ็นห้า รสสองเซ็นนมตมาละโอปป้าโตเป็นขุดใหม่ๆสุดๆเลยคุณใหม่ทำงานคุณเป็นงานเลยเนาะซื้อหัวชิ้ไปไปชิ้นถูมาซื้อขักหนึงได้อย่างนี้นี <c oughs> <c oughs> เครื่องมาจุกมาจิกหน่อยนึงเนาะเป็นซีนอย่างเขาฝากไ้พุ่นซื้อปลานั้นไฮลาซาซื้อปลาอดเนาะขายพักซื้อปลาอดไปไฮลาซาก่อนลาซามากเนาะทุกคน เห็ดเฟืองมีผักหวานด้วยเนี่ยยอเนิ่มไปแกงเนาะไปแกงเห็ดก่อนมัดเท่ใดนี่หมัดซาวพันมัดซาวพันสามสิบบาทอันมาตหนึ่งเห็ดเห็ดอ่อนเอาเห็ดหยังเห็ดขาวห็ดเผาบีบเห็ดบดอ่ะเฟืองว่ะเฟืองเนาะเฟืองรูดเดี๋ยวนี้ เอาตเป็นออนนิมแล้วก็แล้วเนาะจริงแทบแมนเฮ้ยเฟืงงามไปแกงกินก็แพงนาะเอาล้างั่งบงดูซึ่งโกเลยนะอันนี้ิงเงาิงมไมนใส่ั่ได้บอลลุกซรกันได้บอลลุกเยตโดยใสเลยอันน้จะเป็นปาูปูน้อยนะ ุงซื right? ้อซื้อปาอันนี้ขายจังไนนะหนแสนหาโหนึ่งแสนห้ารซามักเด้นี่เอาเอาพวงหนึ่งว่ะเอาซัมี่เบิ่งไปกันเนาะบุ้งว่าระซ่าชิคกี้พายจักซิมักบ่มากนี่เตัดกอะามักเด้นี่ตัวใดเดาไหมเฟิน ้้กแแหงลวอันนี้กระขายนางเนาะขายแก้วปลาบ้ามอย่างปลาบ้ามน,นี่หมักแคนคราหนงาหนงใคอย่างละลายนางเฮาอกเจแปนสซอัน,ายานอย่างกับคาจะเอิร์อ๋อ,อหลามอย่างก็ได้เนาะไปจี้ไปอย่างเมื่อแล้วนะ้องทุกคนตลาดมื้อนี้คนบ่น่าขายเครื่องหลายไปไหนสักเอโน้อยจะซื้อส้มปลาส้มเนาะเอาไปทอด ได้กินทอดผสมนี่โดนละได้กลับคืนมาห่านป่านี่คืนเนาะห่านป่าค่ะประจํำขึ้นน้องไม้ก่อนเนาะมนุษย์อ้วนมากินแกงอันนี้มันนอนโล่ห์อะไรนี่โล่หนึ่งสามสิบอันนี้อันนี้เลยโล่อะไรเดี๋ยวนึงอันนี้อันนี้ห่อไปห่าไปต้มกันต้มเลยวะหรือว่าจากต้มนั่นหนึ่งก็ได้ไปแกงเลยนี่ได้เนาะแกงเลยได้แม่มันไม่ได้ขมมันบ่ โอ้เอาอันนอนี่เลื่อนแม่เฟินเอาไปแกงให้มนุษย์ว่านเอาไปแปรแซบเลื่อนเลยเอาไปอะไรอันนอนอ่อนเด้ออันนอนคือคนน้ำยาหนาน้ำยาหนามน้ำของหนึ่งทำไมไมเป็นตุกอ่ะนี่เครื่องแกงโน้กันท็ดเป็นจานเลยทุกคน แต่ว่าโบโบ,โบมันอ้วนเพิ่มโบมักใส่เกลีองหลายเนาะมีเตสิเอาใส่อันนี้กับเพ็ดไปช่วยเฮ็ดขาวสิตือนหน่อยหนึ่งเนาะให้น้องเฟินรนเลือกอาจากสองรูปบอกสวดไปปอกเนาะนี่ได้บนะ่ล่าช่วยไปปอกมันบ่เนาะนี่เป็นรูปบอ่อสองรูนี่ก็ได้หลายยู่ทิบบอเนาะได้หม้อนึงและได้นี่อ่ะ สั่งกาปาบอนขายซีนคือเนาะดเดี๋ยวเขาจะมาเอาซีนเขาเพนะิ่งจะอัวจะโกะกว่าอัวเครื่องไเ,เอาซีนเขาก่อน,นเอาานเาะค,คือเขากำลังชิมอ่าเผากันมีบางคนมาซื้อห้านเพื่อนหน้าหลังฮขาไปตำด่านน้อเลยเนาะห้าน,าาน,น,าน,นี้เนะาะเรียบร้อยครับซื้อเครื่องคือซอยหามื่อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ว่าสำนี้เนาะทุกคนคลิปลอดตลาดล้ถตลาดน้องเหนี่ยวกำ้องเฟินอ่ะเดี๋ยวจะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ